สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการนี้เลย SC Village Eastern บ่อวินนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ มีการคมนาคมหลายเส้นทางนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อาทิเช่น Tesco Lotus ค่ะ CJ More นะคะ มีร้านค้าสะดวกซื้อมากมายค่ะ รวมไปถึงแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard บ่อวินอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลปิยเวชด้วยนะคะ ส่วนด้านในโครงการค่ะ ก็มีการรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.และกล้องวงจรปิดเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีทั้งคลับเฮาส์ค่ะสระว่ายน้ำสวนสาธารณะนะคะ เครื่องออกกำลังกาย แล้วก็สนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะน่าอยู่แค่ไหนนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่บริเวณซอยที่ 13 ของโครงการค่ะ กับบ้านเลขที่ 888/90 นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ 21 ตารางวานะคะ จอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำเป็นห้องรับแขกรวมไปถึงแล้วนะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีห้องน้ำบริเวณชั้นล่างค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แล้วก็บริเวณใต้บันไดค่ะ ก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆ ให้ด้วยนะคะลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ สำหรับบริเวณด้านหลังตัวบ้านค่ะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีบริเวณโซนครัวค่ะ ซึ่งมีซิงค์ล้างจานนะคะ เราก็จะมีบริเวณที่ให้ทุกท่านเนี่ยจัดเตรียมของได้นะคะ จัดเตรียมอาหารได้เลย แล้วก็จะมีค่ะเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ รวมถึงเครื่องปั๊มน้ำให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถทำเป็นบริเวณซักล้างได้นะคะ ชมบริเวณชั้นล่างไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันได้เลยค่ะ สำหรับห้องแรกค่ะก็จะเป็นห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางค่ะ เป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้เลย แล้วก็ยังเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางของค่ะ หรือว่าตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งความพิเศษของห้องนอนหลักเนี่ยจะมีกระจกบานใหญ่ด้วย แล้วก็จะมีประตูบานสไลด์ค่ะ ที่จะส่งต่อไปถึงระเบียงหน้าบ้านนะคะ รวมถึงยังมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวอีกด้วยค่ะ ห้องที่ 2 ค่ะ สามารถใช้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับสมาชิกภายในบ้านได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถวางที่นอนเนี่ยขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ และห้องสุดท้ายค่ะที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็มีกระจกบานใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกนะคะ น้องๆหนูๆภายในบ้านได้ทำเป็นห้องทำงานค่ะ ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูถึงห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านชั้น 2 ค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันสามารถอาบน้ำได้นะคะ ให้สมาชิกในบ้านสามารถใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน เอส ซี วิลเลจ เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวิน จากนั้นให้กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนวัดพันเสด็จใน ขับตามทางต่อไปอีก 4.7 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะสนใจอยากจะมาดูบ้านตัวจริงนะคะ หรือว่าอยากจะทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีเนี่ยให้คุณเลือกอีกมากมาย พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยจะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ